สวัสดีค่ะ กลายเป็นวาระแห่งชาติจริงๆนะคะสำหรับวันนี้ ซึ่งเป็นวันที่ เอ็ม วี Rockstar ของ LISA on air ครั้งแรก และคนที่ไม่เคยตื่นเช้า ก็ตื่นเช้ามาดู เอ็ม วี Rockstar ของ LISA คิดดูสิคะเพื่อนๆ แอดไปส่องช่อง React ของไทยนะคะ แต่ละคนเนี่ย real มากๆ อารมณ์แบบตื่นมาเพื่อชม เอ็ม วี ของ LISA โดยเฉพาะซึ่งแน่นอนว่า เอ็ม วี Rockstar ได้ on air ครั้งแรกตอน เจ็ดโมงเช้าของวันนี้นะคะทุกคน นอกจากความ Impact ของ เอ็ม วี ที่แอดเชื่อว่าเพื่อนๆคงได้ชม เอ็ม วี Rockstar กันไปแล้ว ก็ยังมีโมเมนต์น่ารักน่ารักของพี่เอ็กซ์ตร้าที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งใน เอ็ม วี เพลง Rockstar ของ LISA ได้มาบอกเล่าและแชร์ประสบการณ์ในการร่วมงานกับ LISA ในครั้งนี้ด้วย จากบทสัมภาษณ์ของพี่ฮาเล่คนหนึ่งที่มีโอกาสเข้าร่วมถ่ายทำ เอ็ม วี Rockstar ของ LISA ได้ให้สัมภาษณ์ว่าตัวเองได้ขี่ฮาเล่ไปถ่าย เอ็ม วี ให้กับ LISA ตอนแรกไม่มีใครรู้ว่าเป็น LISA เพราะทางทีมงานไม่ได้แจ้ง บอกแค่ว่าเป็นศิลปินฝั่งอินเตอร์คนหนึ่ง หลังจากนั้นทีมงานก็เก็บโทรศัพท์ และอยู่ถ่ายทำ เอ็ม วี สิบสอง ชั่วโมงด้วยกัน ตั้งแต่เวลา หกโมงเย็นจนกระทั่ง หกโมงเช้าของอีกวันนอกจากนี้นะคะ พี่ฮาเล่ยังเล่าต่อว่า ทันทีที่กลับบ้านเมียถามว่าไปไหนมาถึงกลับบ้านเอาป่านนี้ พี่ฮาเล่รีบบอกภรรยาไปว่าไปถ่ายทำ เอ็ม วี ของ LISA มา แต่แต่แต่ภรรยาพี่เขาไม่เชื่อนะคะทุกคน พร้อมบอกว่าอย่ามาโกหก ไปไหนให้บอกกันมาซะดีๆ แต่พี่ฮาเล่เขาก็ยังยืนยันว่าไปถ่าย เอ็ม วี ให้กับ LISA มาจริงๆ จากนั้นนะคะเมียพี่เขาก็ขอหลักฐาน พร้อมกับบอกว่าถ้าไปถ่าย เอ็ม วี กับ LISA มาจริงๆ ต้องมีรูปไหนขอดูรูปหน่อยซิแต่แต่แต่พี่แกก็ไม่มี เพราะโดนยึดมือถือ แต่วันนี้นะคะเพื่อนๆในที่สุดทันทีที่ เอ็ม วี Rockstar on Air พี่แกก็มีหลักฐานบอกเมียแล้วจ้า งานนี้เมื่อชาวเน็ตได้ฟัง ก็ต่างรู้สึกเอ็นดูพี่ฮาเล่เขามากๆ ชาวเน็ตคนหนึ่งได้แสดงความคิดเห็นว่า ถ้าเป็นสถานการณ์นั้นจริงๆ แฟนหายไป สิบสอง ชั่วโมง ติดต่อก็ไม่ได้ พอกลับมาเราถามว่าไปไหนมา แล้วแฟนบอกว่าไปถ่าย เอ็ม วี LISA มา โถใครเขาจะเชื่อคะคุณพี่ในขณะที่ชาวเน็ตบางคนนะคะ แสดงความคิดเห็นว่าดีนะที่เคลียร์กันได้ ไม่งั้นมีงอนกันแน่ๆ ซึ่งแอดเชื่อว่าทันทีที่ เอ็ม วี Rockstar ของ LISA ได้ปล่อยออกมา แฟนพี่เขาต้องรู้สึกภูมิใจในตัวพี่เขาแน่ๆ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งใน เอ็ม วี เพลง Rockstar ของ LISA ในขณะที่อีกหนึ่ง Extra ที่ตอนนี้ทุกคนต่างค้นหาว่าเธอคือใคร เพราะสะดุดตากับความสวยในแบบฉบับ แอล จี บี ที คิว ใน เอ็ม วี Rockstar ของ LISA แน่นอนว่าเธอคือหมอบรูซ ซึ่งมีดีกรีเป็นถึงรองทิฟฟานี่ปี สองพัน ยี่สิบสี่ และเขาได้มีโอกาสเล่าโมเมนต์สุดประทับใจ ในการเป็นส่วนหนึ่งใน เอ็ม วี เพลง Rockstar ของ LISA ว่า เธอได้รับเลือกให้แสดงใน เอ็ม วี Rockstar โดยมี แอล จี บี ที คิว ห้า คนที่ได้รับเลือก พอไปถึงหน้างานซึ่งก็ไม่รู้ว่าต้องถ่ายทำ เอ็ม วี ของใคร แต่เจอกล้องแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาวางเป็นครึ่งวงกลม กล้องครึ่งวงกลมตั้งเรียงกันกว่า สามสิบ ตัว ซึ่งทำให้หมอบรูซรู้สึกตื่นเต้นมากๆ เพราะเป็น production ที่อลังการมากจริงๆ ถึงใช้กล้องขนาดนี้ เมื่อเดินเข้าไปก็ไปเซ็นสัญญา และในสัญญาก็มีชื่อศิลปินด้วย โดยใช้ชื่อว่าโมนา ซึ่งตอนนั้นเนี่ยตัวหมอบรูซเอง เธอก็ไม่ได้เอะใจอะไร แล้วเพื่อนๆคิดดูสิคะ ใครจะคิดล่ะคะ ว่าโมนามาจากโมนา LISA และคือ LISA ทุกคน เป็นแอดแอดก็คิดไม่ถึงนะคะเพื่อนๆ แต่ที่แน่ๆ production สุดยิ่งใหญ่จริงๆ หมอบรูซได้เล่าต่อด้วยนะคะ ว่าทางทีมงานยึดโทรศัพท์ไปประมาณ สิบสาม ชั่วโมง ในการทำงานจากนั้นทีมงานก็มาบีบงานของแต่ละคน แล้วก็ซ้อมกับทีมแดนเซอร์ไทย แล้วมารู้ว่าเป็น LISA ก็คือตอนที่ LISA เดินออกมาในซีน ซึ่งทุกคนช็อกมากๆ และเพิ่งรู้กันตอนนั้นว่าเป็น เอ็ม วี ของ LISA หมอบรูซยังเล่าต่อด้วยนะคะเพื่อนๆ ว่า LISA สวยมาก ออร่าความเป็นซุปตาชัดมาก ตัวบางเอวเล็กนิดเดียว ในขณะที่หมอบรูซได้มีโอกาสพูดคุยกับ LISA ด้วย ตอนที่นั่งใกล้ๆกัน โดยเธอได้ชม LISA ว่าน่ารักมากๆ และ LISA เองก็ตอบกลับมาอย่าง friendly ว่าขอบคุณค่ะ พร้อมกับโบกไม้โบกมือนอกจากนี้นะคะเพื่อนๆตัวหมอบรูซเองยังได้เล่าถึงทีมงานด้วยว่าทีมงานทั้งหมดเป็นชาวต่างชาติ ยกเว้นทีม casting หาตัวนักแสดงที่เป็นทีมไทย ส่วนใหญ่จะเป็นทีมงานต่างชาติทั้งหมด ในขณะที่ตอนถ่ายทำแดนเซอร์แต่ละคนมืออาชีพมากๆ ถ่ายเพียงแค่ไม่เกิน สาม take ในแต่ละซีน และทันทีที่ได้เห็น เอ็ม วี Rockstar on Air ตัวหมอบรูซเองรู้สึกตกใจมากๆ ที่ใน เอ็ม วี เห็นเธอชัดขนาดนี้ โดยเธออธิบายว่าตอนถ่ายทำเราไม่สามารถรับรู้ได้เลย ว่าทีมงานจะตัดเราออกหรือให้เราอยู่ใน เอ็ม วี ช่วงไหน จะเห็นหน้าเราหรือเปล่า ซึ่งเราไม่ได้คาดหวังว่าจะเห็นหน้าเราชัดขนาดนี้ แต่พอได้ดู เอ็ม วี Rockstar ก็ถึงกับช็อก และไม่คิดว่าทางทีมงานจะตัดภาพส่วนของเธอเข้ามาอยู่ใน เอ็ม วี ด้วย และปลื้มใจมากๆ ที่เป็นส่วนหนึ่งใน เอ็ม วี Rockstar ของ LISA และอยากขอบคุณ LISA มากๆ ที่มองเห็น แอล จี บี ที คิว อย่างพวกเรา แล้วยิ่งแอดได้ฟังแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ก็ยิ่งรู้สึกชื่นชม LISA มากๆ นอกจากทัศนคติที่ดีมากๆของเธอแล้ว แอดยังอึ้งกับ production ที่ใช้กล้อง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาวางเป็นวงกลมถึง สามสิบ ตัวทุกคน production นี้เวอร์วังอลังการมากจริงๆ สมกับที่เป็นมืออาชีพ และใช้ทีมงานระดับอินเตอร์เกือบทั้งหมด พอรู้แบบนี้ไม่แปลกใจเลยนะคะ ว่าทำไมใน เอ็ม วี ภาพออกมาถึงสวยขนาดนี้ ทั้งมุมกล้องที่ไม่ซ้ำ ไม่ตัดสลับไปสลับมาจนหน้าเวียนหัว เหมือนของ K-POP นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆ ก็ยังมีข่าวมาว่าทีมสอนแดนเซอร์สอน extra เต้น choreograph ต่างๆ เป็น choreograph ที่มาจากทีมงานฝรั่งเศสนะจ๊ะ งานนี้เรียกได้ว่าไม่แปลกใจนะคะว่าทำไม เอ็ม วี ถึงออกมาดีขนาดนี้นะทุกคน คือดูดีทุกฉากดูดีทุกช็อตจริงๆ เพราะทีมงานเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นทีมงานฝั่งอินเตอร์ทั้งหมด ซึ่งต้องแยกจากเหล่าบรรดา extra และแดนเซอร์นะคะทุกคน กลุ่มนั้นจะเป็นคนไทยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จ้า แต่ทีมงานส่วนมากจะเป็นทีมงานทางฝั่งอินเตอร์ จะมีเพียงแค่ทีมไทยที่ casting extra และบีบงานให้กับเหล่าบรรดา extra ต่างๆ ที่เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งใน เอ็ม วี เพลง Rockstar ของ LISA นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆก็ยังมีน้องมิ้น นักศึกษาสาวสวยที่ได้เป็นส่วนหนึ่งใน เอ็ม วี เพลง Rockstar ของ LISA ได้มาเล่าโมเมนต์ถึงการเป็นส่วนหนึ่งใน เอ็ม วี Rockstar ว่าชีวิตนี้รู้สึก complete มาก ที่ได้เต้นกับ LISA พร้อมเผยกฎเหล็กในตอนร่วมถ่ายทำ เอ็ม วี ว่าหลังจากการตกลงเรื่องระยะเวลาการทำงานและ budget ก็จะมีครูฝรั่งเศสมาสอนเต้น และเราจะต้องเก็บทุกอย่างเป็นความลับ ห้ามเปิดเผยจนถึงวันที่ เอ็ม วี on air โดยทุกครั้งที่เข้าไปซ้อมเต้น ทางทีมงานจะเก็บโทรศัพท์เอาไว้ และคืนให้ภายหลังหลังจากซ้อมเต้นเสร็จเรียบร้อย จนถึงวันถ่ายทำจริง และรู้สึกว่าภูมิใจมากๆ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งใน เอ็ม วี Rockstar ของ LISA นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆ แอดขอพาเพื่อนๆไปส่องความคิดเห็นของทางฝั่ง K-net หรือชาวเน็ตเกาหลีใต้กันบ้าง ว่าจะมีโมเมนต์ยังไงกันบ้างกับ เอ็ม วี Rockstar ที่ตอนนี้ดังจนฉุดไม่อยู่ ด้วยยอดวิวที่หลั่งไหลมาอย่างต่อเนื่อง แบบถล่มทลาย โดยสำนักข่าวบันเทิงของเกาหลีใต้อย่าง Allkpop ได้รวบรวมคอมเมนต์ของชาวเกาหลีใต้ ที่มีถึงผลงานใหม่ของ LISA อย่าง เอ็ม วี Rockstar เอาไว้ด้วย แอดขอหยิบยกบางช่วงบางตอนมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง K-net ส่วนใหญ่นะคะมองว่า LISA เลือกที่จะทิ้งภาพ K-pop ของตัวเอง แบบไม่เหลือความเห็นหนึ่งนะคะได้บอกว่าคุณภาพวิดีโอยังไม่ถึงมาตรฐาน ความสามารถของ LISA มีมากกว่านี้ แล้วเพื่อนๆคิดดูสิคะ แค่ความเห็นแรก แอดก็รู้สึกไม่โอเคกับ K-net แล้วอ่ะทุกคน คุณภาพวิดีโอไม่ได้มาตรฐาน นี่แอดฟังไม่ผิดใช่ไหม พวก K-net จะรู้ไหมว่า production เขายิ่งใหญ่อลังการขนาดไหน กล้อง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาวางเรียงกันถึง สามสิบ กว่าตัวทุกคน แล้ว K-net มาบอกว่าคุณภาพวิดีโอไม่ได้มาตรฐานเนี่ยนะ ความเห็นต่อมาของ K-net นะคะเพื่อนๆ บอกว่าเพลงอาจไม่ดีมากแต่ LISA ทำได้ดี ความเห็นต่อมานะคะบอกว่าดูเหมือนว่า LISA จะนำสิ่งที่เธอถนัดมาแสดงได้ดี ความเห็นต่อมานะคะบอกว่า LISA นำเสนอสไตล์ที่เธอทำได้ดี และเพลงนี้ดีกว่าเพลง LALISA ในขณะที่ K-net บางคนแสดงความคิดเห็นว่าไม่ค่อยใช่แนวทางของฉันเท่าไหร่ ต่อมานะคะอีกความเห็นบอกว่า LISA ควรนำเสนอสไตล์แบบมันนี่มากกว่า ตามมาด้วยความเห็นของ K-net ที่บอกว่าเพลงนี้ยังขาดพลัง ความเห็นต่อมานะคะบอกว่าเพลงนี้ไม่น่าจะถูกใจคนเกาหลี แต่คนไทยน่าจะชอบ ซึ่งเท่าที่แอดทำข่าวมานะคะเพื่อนๆไม่ใช่แค่คนไทยที่ชอบ เอ็ม วี Rockstar ของ LISA เท่านั้น แต่แฟนๆทั่วโลกต่างชื่นชอบ เอ็ม วี Rockstar ของ LISA มากๆ มีแต่คนเกาหลีนี่แหละจ้าที่หงายการ์ดไม่ปลื้มอย่างเห็นได้ชัด ในขณะที่บางความคิดเห็นนะคะบอกว่าเพลงและ เอ็ม วี ค่อนข้างน่าเบื่อ เพลงสั้นเกินไปดูน่าเบื่อ และ วาย จี เป็นฝ่ายที่ทำให้ LISA สมบูรณ์แบบได้มากกว่านี้ ซึ่งแอดอ่านไปก็กำหมัดไปนะคะทุกคน และแน่นอนว่าขึ้นชื่อว่า K-net ไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่าคนในชาติของพวกเขาอีกแล้วจ้า ในขณะที่มุมมองของ K-net จะแสดงความคิดเห็นที่ไม่ค่อยปลื้ม เอ็ม วี Rockstar ของ LISA แต่แต่แต่นอกเหนือจากเกาหลีใต้แล้ว แฟนๆทั่วโลกต่างชื่นชมในการทำดีทำถึงใน เอ็ม วี Rockstar ของ LISA มากๆ แอดก็อัปเดตข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรบ้างก็มาคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ